สบายดีพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้คือเก่าพี่น้อง มาโม้ฟังคือเก่า มาขี้คุยให้ฟังคือเก่า อืม <laughs> ขี้คุยในรูปแบบของผมอะไรพี่น้อง อืม เอ่อ คลิปนี้จะมาพูดคุยเรื่องไอ้ข้อดีข้อเสียนะพี่น้อง ข้อดีข้อเสียของโซ่ไอ้สองรุ่นนี้เนาะ สามทับแปด พี กับ สามทับแปด ธรรมดารุ่นกลางแหละ อืม อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวพี่น้อง อืม ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้พี่น้อง อืม เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะเนาะ อืม อันนี้ อันนี้สำหรับความคิดเห็นของผมเนาะ ผมจะเล่าสู่กันฟัง อืม แชร์ประสบการณ์พี่น้อง อันดับแรกนะพี่น้อง โซ่รุ่นเล็กนี่นะ คุย เอ่อ พูดคุยเรื่องโซ่รุ่นเล็กก่อนเนาะ โซ่รุ่นเล็กนี่คือข้อดีพี่น้อง พูดข้อดีก่อน ข้อเสียค่อยว่ากัน <laughs> อืม เราต้องเอาสิ่งดีๆก่อนเนาะ ข้อดีอันที่หนึ่งพี่น้อง อันนี้นะ โซ่รุ่นเล็ก สามทับแปด พี ราคาถูก อืม ราคาถูก แล้วก็ตัดไม้เร็ว อืม เพราะว่าโซ่มันเล็กเนาะ มันก็กินเนื้อไม้ได้เร็ว ราคาถูกกินเนื้อไม้เร็ว แล้วก็ไม่กินกำลังเครื่องพี่น้อง อืม แล้วก็ประหยัดน้ำมัน อืม แล้วก็ตัดไม้ไม่ค่อยกระชาก อืม smooth นั่นแหละ อืม <laughs> นิ่มนวลนะเนาะ อืม ตัวนี้นะ พอดีเนาะ ส่วนข้อเสียพี่น้อง ไอ้ ไอ้รุ่น สามทับแปด พี นี่นะ ข้อเสียที่หนึ่งก็คือ มันไม่ค่อยสู้ไม้แข็งพี่น้อง อืม ไม้แข็งมันไม่ค่อยสู้ มัน มัน มันอยากลุยเร็ว คมมันอยากเหมือนเร็ว อืม อันที่สอง ขาดง่ายพี่น้อง โซ่รุ่นนี้นะขาดง่าย รุ่นเล็กนะ อืม อันที่สามก็คือ ตัดไม้พวกยางเยอะๆ ไอ้ตัวนี้มัน มันอยากหนีบจักหน่อย อืม ก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละวะ เมิดละบอกพี่น้อง เมิดละวะเนาะ อืม สำหรับที่ผมใช้ก็ผมเจอข้อดีข้อเสียก็ประมาณนี้พี่น้อง อืม มาทีนี้ มา สามทับแปด รุ่นกลางทีนี้ อ่ะ พูดข้อดีก่อน ข้อดีอันที่หนึ่งก็คือ สู้ไม้แข็ง อืม สู้ไม้แข็งแล้วก็ไม่ค่อยขาด อืม แล้วก็อะไรอีกอะ ไม่ค่อยหนีบ อืม เพราะว่าร่องมันกว้าง อืม ข้อดีเนาะ ส่วนข้อเสียพี่น้อง ข้อเสียตัวนี้ก็คือ ราคาแพงหน่อย แพงกว่าตัวนี้ อืม แล้วก็กินกำลังเครื่องหน่อย อืม แล้วก็เปลืองน้ำมันหน่อย อืม เออ ข้อดีอีกอันนึง ข้อดีอีกอันนึงก็คือ มันไม่ค่อยขาดพี่น้อง คือโซ่รุ่นนี้ตั้งแต่ผมใช้มาน่ะ ผมยังไม่เคยเห็นพี่น้องว่ามันขาด อืม แต่โซ่ไอ้รุ่นนี้น่ะ เห็นมันขาดหลายครั้งแล้ว ไอ้โซ่รุ่นเล็กนี่นะ อืม อันไหนอีกล่ะ มาวกวนมาอีก ตัวนี้อีก ข้อดีหมดหรือยัง หมดแล้วเนาะ อืม แต่ถามว่า อันไหนมันดีกว่ากัน ผมว่า ผมว่ามันดีคนละแบบ อืม คือบางคนน่ะ บางคนเอาตัวนี้ เอาโซ่รุ่นเล็กเนี่ย ไปตัดไม้แข็ง พอมันขาด ก็บอกว่า โอ้ โซ่รุ่นเล็กมันไม่ดีหรอก มันไม่ทน ว่าซั่น คือ คือใช้งานผิดประเภทนะพี่น้อง คือมันใช้งานไม่เหมาะกับงานของมันน่ะ คือไอ้ ไอ้โซ่ตัวนี้น่ะ มันเหมาะกับไอ้ตัดไม้เนื้ออ่อนนะเนาะ ไม้เล็กๆอ่ะ เออ ไอ้ตัวนี้มันจะตัดดีน่ะ อืม ส่วนตัวนี้มันเหมาะกับไม้แข็งไม้ใหญ่ๆอ่ะ อืม คือผม ผมว่านะ คือข้อดีข้อเสียมันก็มีทั้งสองตัวนั่นแหละ อันนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย อันนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่อยู่ที่ว่าการใช้งานนะพี่น้องต้องใช้ให้มันถูกต้อง ใช้ให้มันเหมาะสมมาแหละ อืม ไม่ใช่ว่า ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือน ก็เหมือนรถนะพี่น้อง ก็เหมือนรถนะ สมมุตินะ เหมือนเราจะบรรทุกไม้อย่างเงี้ย เราไปเอาอันหนึ่ง เราเอารถไอ้รถตุ๊กตุ๊ก รถไถอะไรแบบเนี้ย ไปขนไม้ใช่ไหม ลงในทุ่งนา และอีกอันหนึ่งเราเอารถกระบะรถยนต์อย่างเงี้ย อืม อันไหนมันเหมาะกว่ากันล่ะ ผมก็ว่ารถตุ๊กตุ๊กรถไถเนี่ยเนาะ อืม ผมว่ามันจะเหมาะกว่ากับรถไอ้กระบะคันงามๆเอาไปขนไม้ มันก็ไม่ค่อยเหมาะ อืม อัน อันนี้ก็เหมือนกันนะพี่น้อง คือเราต้องดูหน้างานนะพี่น้อง อืม คือมัน มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่เราและคนใช้งานนะต้องรู้ ต้องรู้จักว่า เฮ้ย ตัวนี้ข้อดีข้อเสียเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้ข้อดีข้อเสียมันเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็ เราก็ต้องเลือกใช้แต่อันที่มันดีๆนะพี่น้อง อันที่มันเสียเราก็เลี่ยง อืม เหมือนอันเนี้ย อันเนี้ย อันนี้ยังว่าอันนี้มันครอบคลุมหมดเลยเนาะ อืม อันนี้ครอบคลุม อืม แต่ตัวเนี้ยเราก็เลือกตัดแต่ไอ้ไม้อ่อนๆนะ อืม ก็ถามว่าผมชอบตัวไหน ผมมักทั้งสองตัวเลยพี่น้อง เพราะว่าผมใช้ทั้งสองแบบ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนนะพี่น้อง บางคนก็ชอบตัวนี้ บางคนก็ชอบตัวนี้ แต่สำหรับผม ผมชอบทั้งสองตัว อืม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มาบ่นให้ฟังพี่น้อง จ่มให้ฟัง <laughs> อาจจะมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง อืม ก็ประมาณนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็สั้นๆ อืม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำบายดี